สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 6 กุมภาพันธ์68 นะครับ แน่นอนครับ เรื่อง geographic เรื่องสงครามเป็นเรื่องเล็กไปแล้วนะครับ เรื่องสงครามการค้าเนี่ยครับ tariff ที่ทรัมป์ได้หาเสียงและพยายามประกาศใช้เต็มที่สำหรับจีนเจอ 10%ไปเรียบร้อยแล้ว ขณะที่เม็กซิโกกับแคนาดา 25%นั้น postpone ไป 1 เดือน ได้เจรจาและตกลงยอมที่จะทำตามทุกอย่าง ทั้งเรื่องของความมั่นคง เรื่องการอพยพลี้ภัยอยู่ และในเรื่องของสกัดกั้นสกุลเงินดอลลาร์ไม่ให้อ่อนค่าลงแข็งค่าขึ้นมากเกินเร็ว ขณะเดียวกันปานามาที่ รัฐมนตรีต่างประเทศไปนะไมเคิลรูเบียวนะก็คือไปตกลง และทำให้ว่าไม่ต้องให้จีนควบคุมก็ได้โอเคเรียบร้อย ทุกอย่างก็คือจะสกัดกั้นจีน ซึ่งเป็นคู่แข่งตัวสำคัญที่สุดของอเมริกายุคสมัยทรัมป์หนึ่งนะครับ tariff พุ่งเป้าที่ประเทศจีน tariff ที่สองเขาไม่ได้พุ่งเป้าจีนอย่างเดียว เพื่อนบ้านด้วย แล้วก็ทั่วไปทั้ง EU จากนี้ต้อง EU ว่าในอีกหนึ่งเดือนจากนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของ tariff ซึ่งทาง EU ก็เตรียมรับไว้เรียบร้อยเหมือนกับนาโต้แล้วครับ เจอความมั่นคงทางทหารเพิ่มจาก 3 เป็น 5%แล้วนะครับ ไม่ใช่ 2 3 ขึ้นเป็น 5 และนาโต้ก็รวมตัวกันและต่อต้าน สหรัฐอเมริกาที่จะไปยึดหมู่เกาะกรีนแลนด์ของเดนมาร์ก นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ เพราะทำไมถึงอยากได้ ขณะเดียวกันประกาศที่ฉนวนกาซาอเมริกาก็จะไปเทคโอเวอร์เพื่ออะไรครับ เพื่อคลองสุเอซนะครับ ที่ผมบอกแล้วว่าตลอด 1 ปีที่ผ่านมา เยรูซาเล็มอิสราเอลถล่มกาซาเอาปาเลสไตน์ออกไปแล้วให้ไปอยู่กับตะวันออกกลางนั้นรับไปทั้งซาอุเอUAE แต่เจ้าชายซาอุ BMS นั้นออกมาแสดงความแข็งกร้าวปฏิเสธทันทีไม่ต้องตั้งรัฐปาเลสไตน์เกิดขึ้น อียิปต์ก็ต้องได้พยายามรวบรวม ฉะนั้นจะทำให้ตะวันออกกลางรวมเป็นหนึ่งเดียว รอบนี้ต่อกรกับทรัมป์แน่นอน ที่ทำที่จะยึดครองกาซาเพื่ออิสราเอลและไม่มีปาเลสไตน์จะเป็น port อีกอันหนึ่งคือคลองออกไปทางคลองสุเอซโดยฉนวนกาซานั้นถูกทำลายเยอะแยะ เพราะมีทางออกทะเลให้กับอิสราเอลนี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ ชัดเจนแล้วครับทรัมป์แสดงความยิ่งใหญ่จะเป็นผลหรือจะเป็น ประโยชน์กับผลร้ายให้กับอเมริกามากกว่า เพราะทุกคนรู้แล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นแน่ และตลาดหุ้นอเมริกานั้นจะ bubble ภายในตลอด 4 ปีนี้เมื่อไหร่เท่านั้นเอง ฉันไม่แปลกใจhedge fund ใหญ่ ๆ ยังอยู่นั้นจะ sell off ออกเมื่อไหร่ ในเมื่อนักลงทุนใหญ่อย่างวอร์เรนบัฟเฟตถือไว้ 4 แสนกว่าล้าน และหลาย ๆ พอร์ต กันหยุดยักกัน share buyback ก่อน และเรื่องของสกุลดอลลาร์ สกุลทองคำนั้นขึ้น all time high แน่นอน เพราะทรัมป์เป็นผู้ก่อชัดเจน เอาสกุลทองคำซึ่งมีอยู่แล้ว 5,030 ล้านเหรียญนั้น ขณะเดียวกัน BRICS มีรวมกันจีนนั้นมี 3,000 กว่าล้าน รวมกับ BRICS ทั้งหมดจะเป็น 5,050 ล้านเหรียญต่อกรกับอเมริกาอย่างไร นี่คือภาพมอนิเตอร์ต่างหากที่มาดูเรื่อง macro outlook ตรงนี้ แล้วเรื่องของ tariff การสงครามการค้าจะยิ่งใหญ่และกระทบกับเศรษฐกิจ ฉะนั้นหนึ่งก็คือเงินเฟ้อกระทบเศรษฐกิจโลกไม่เติบโต จะสร้างกลลวงและทำ EU นั้นอ่อนแอนั้นเรียบร้อยแล้วตลอดสงคราม 3 ปีของโจไบเดนและทำรับต่อเนื่อง หยุดสงครามยูเครนกับรัสเซียภายใน 100 วันได้แน่ โดยจะบินไปและปิดกั้นพลังงานสำหรับประเทศจีนโดยให้อิหร่านนั้นหยุดทั้งนิวเคลียร์และหยุดส่งออกน้ำมันทำให้เป็นศูนย์ให้ได้นั้น เพื่ออะไรครับ เพราะจีนเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ จีนซื้อจากอเมริกาแค่1%นะครับ แต่ซื้อจากอิหร่าน ซื้อจากรัสเซียและทั่วอื่นนั้นและตะวันออกกลางมากที่สุด จีนดูดน้ำมัน supply เข้าไป 11 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ขณะที่อเมริกาแค่ 6 ล้าน นี่คือภาพมอนิเตอร์เห็นชัดเจนนะครับ เพื่อต้องการอะไรครับ ไม่ให้อิหร่านปั๊มออกมาได้ แล้วก็เพื่อจะต้องสั่งซื้อจากอเมริกาเท่านั้น ต้องดูไปนะครับ สีจิ้นผิงจะต่อกรกับทรัมป์อย่างไร การเจรจายังไม่เกิดขึ้นภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี้แน่นอนสำหรับทรัมป์กับสีจิ้นผิง จีนนั้นก็จะต้องเก็บภาษีทางการค้ากับอเมริกาไป 10 ถึง 15%ฉะนั้นไม่แปลกใจว่า UPS ก็หยุดส่งออกทุกอย่างของจีนไปที่อเมริกา เพราะไม่เกิดประโยชน์ เพราะเจอภาษี 10%ต้นทุนก็แพงขึ้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ เหมือนกับแคนาดาแล้วครับ กับเม็กซิโกถ้าเจอ 25%ต้นทุนอเมริกาก็แพงขึ้น 12%ขนาดของจีนนั้นก็จะแพงขึ้นประมาณ 8%ที่สั่งเข้าไปอเมริกา นี่คือก่อโพลภาวะเงินเฟ้อทั้งนั้น ฉะนั้นความที่ทุกคนกังวลในเรื่องของดอกเบี้ยที่จะลดนั้นอาจจะเกิดเงินเฟ้อทำให้เฟดหยุดชะงักเต็มที่อาจจะลดได้ 0.5 2 ครั้ง ภาพมอนิเตอร์นะครับ ดู asset allocation ให้ดีนะครับ ทุกคนยังไงโถมเข้ามาและชิป AI นะครับเป็นปัญหาหนักสำหรับอเมริกาแล้วครับ ตั้งแต่ DeepSeek เกิด แล้วมีคู่แข่งของ DeepSeek ก็ได้เกิดขึ้นมาเรื่องของ AI เยอะไปหมดนะครับ มีหวังยี่ที่เพิ่มใหม่ของคู่แข่งของ DeepSeek เติบโตแกร่งมากเหมือนกับ Alibaba กับ Tencent เรื่อง TikTok ก็มี AI ฉะนั้น AI ในจีนเกิดขึ้นนวัตกรรมนี้เยอะมากที่สุดสำหรับ AI อเมริกาทำอะไรไม่ได้หรอกครับ กลับมาดูให้ดีนะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นความมั่นคง Privacy นั้นก็เป็นเรื่องของอเมริกาไป แล้วก็จะสกัดกั้นชิปไม่ส่งออก supply chain ก็จะหายไปอีกรอบหนึ่ง ชัดเจนนะครับ นี่คือสงครามยิ่งใหญ่ ที่จะไหลกลับไปผลิตที่อเมริกานั้น ไม่ใช่ง่ายๆหรอกครับ ตลอด 3 ปีจากนี้เป็นต้นไปในการที่จะสร้างโรงงาน กลับมาดูให้ดีนะครับ อยู่แถบนี้ทั้งนั้นแหละครับ ในอาเซียน Southeast Asia ไทย อินโด มาเลฟิลิปปินส์เวียดนาม ทั้งนั้นแหละครับเป็นแหล่งผลิต Data Center Cloud Center อย่าลืมครับ ทั้ง Google ทั้ง Amazon ทั้ง Intel ก็มาอยู่ในแถบนี้ทั้งหมดทั้งของ Apple ด้วย จะถูก สกัดกั้นอย่างไรจะก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้นทั้งในอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศไทยแล้วก็เวียดนาม จะเป็นฐานผลิตให้กับบริษัทใหญ่ของอเมริกาทั้งนั้นในเรื่องของ AI Chip Supply Chain Semiconductor ดูให้ดีกับมนุษย์ตลาดหุ้นไทยนะครับ กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ตลาดจะควบคุมให้หุ้นไหลตัวอย่างเดลต้าจะคิดคำนวณตลาดแค่ 10%ไม่ใช่ 30%ที่ floor ceiling จะเป็นออกกฎอย่างนี้เช่นนี้แปลกประหลาดนะครับ กลับมาดูให้ดีตลาดหุ้นไทยถึงได้เจอวิกฤตหนัก แม้แต่ CPALL ก็จะร่วมทุนในการซื้อ 7-Eleven ของญี่ปุ่นนั้น และจะคู่แข่งคือ Family Mart นะครับ แข่งกันซื้อราคา pricing ก็ต้องวิ่งกันไป CPALL ก็ต้องคิดให้ดีแล้วครับสำหรับเจ้าสัวธนินของตระกูล CP ทั้งหมด วิบากกรรมยังไม่เกิด ให้เรียบร้อยก็มาตัวใหม่ก็คือเรื่องของ 7-Eleven CPALL ผลกระทบกับตลาดหุ้นไทยทั้งนั้น แต่ก็เป็นจังหวะนะครับ หุ้น Fundamental พื้นฐานดีก็คือ Banking ที่ถูกถล่มลงมาด้วย Earning Result ที่กำลังประกาศออกมาเรียบร้อยแล้ว และจะเติบโตแกร่งขึ้นในเรื่องของ Supply Chain ต่างๆ ในเรื่องของ Data Center Cloud Center ก็คือ Advanced กับ True เก็บให้ดีนะครับขณะเดียวกันเรื่องของ Banking ยังไงสักกนง.ก็ต้องลดดอกเบี้ยแน่ อย่างน้อยก็ 50 basis point เกิดขึ้นแน่นอนครับ 0.5 อย่างน้อยที่สุด กลับมาดูนะการ accumulate ลงทุนให้ดี เพราะเงินไหลบ่าเข้ามา emerging market ทั้งนั้นเป็นจังหวะปรับฐานอยู่ตรงนี้แหละครับ consolidate 1,260 ถึง 1,300 จุดใน กุมภานี้ และก่อนที่จะ rebound กลับในเดือนมีนา เพราะทุกอย่าง absorb รับรู้เราตกมาตลอดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบัน 6-7 เดือนนะครับ อย่างน้อยก็มากเกินพอ และจะต้อง accumulate buy ต่อไปให้ดีนะครับ banking กลุ่มของ semiconductor supply chain ที่ไม่มีผลกระทบในการคำนวณตัวเล็กๆนะครับ ขนาดกลางเหมือนกับที่อเมริกาแล้วครับ earning ออกของเขาเจ็ดนางฟ้ายังไงก็ยังดีแต่จะ bubble หรือไม่เป็นเรื่องของอนาคต แต่โดยภาพรวม หุ้นใหญ่บอกแล้วน้ำมันถูก สกัดกั้น pricing จะลงมาทดสอบ ลงต่ำกว่า 70 เหรียญต่อบาร์เรลในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า sector นี้ก็ต้องถูกถล่มขายอยู่ดีนะครับ แล้วไปไหนแล้วครับ ไปพลังงานทดแทนโรงไฟฟ้า เห็นไหมครับ เพราะใครคาร์บอน climate change ESG ทำยังไงก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ ถึงแม้จะออกจากกรุงปารีสข้อตกลงนั้น แต่อย่างนั้นสุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่ดี จีนก็ต้องพยายามเพิ่มที่จะใช้โน้ตฮาวต่างๆ ใช้ ESG ให้เร็วที่สุดมากกว่า 50 2050 นะครับ และขณะเดียวกันอาจจะลงมาที่ 2040 เร็วขึ้นก็ได้ ขณะเดียวกันก็สร้าง domestic play ภายในให้เป็น 5%ให้ได้ ไม่ต้องพึ่งพาส่งออกไปอเมริกา แต่ก็ไปมา region แถบนี้ทั้งหมด มีผลกระทบกับทุกบริษัท และทุกประเทศในแถบอาเซียน ก็ต้องปรับปรุงปรับตัวให้ดีนะครับ เงินทุนจะไหลเข้ามาลงทุนแน่นอน เลือกลงทุนให้ดีนะครับ ของเราอยู่ใน neutral ยังไม่ใช่ overweight เหมือนอินโดนีเซีย เหมือนกับมาเล เหมือนกับเวียดนาม แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาในครึ่งปีหลังอยู่ดี ฉะนั้นใน First Half จุดทดสอบใน Q2 ซึ่งสิ้น Q1 ก็อาจจะอยู่แค่ 1,300 1,320 จุด และใน Q2 ก็จะ rebound กลับมาซื้อ Accumulate Share Buyback กับ Cover Short กับ ก็จะต้องขึ้นมาทดสอบในระดับของ 1,380 ถึง 1,420 จุดได้ เลือกกันลงทุนนะครับ กลุ่ม Banking กลุ่มพลังงานทดแทน แล้วก็กลุ่มของ Semiconductor E Delta Qualcomm HANA KCE แล้วก็กลุ่ม True เรื่อง Data Center Cloud Center กับ Advanced เลือกกันลงทุนครับ สวัสดีครับ